สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้เราอยู่ที่ไร่องุ่นฮักริมปิงของคุณวัชราภรณ์ หรั่งนางรองนะคะวัย ห้าสิบเอ็ด ปีแต่เก่งเหลือเกิน อ่า แนะนำตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ขอ
วัชราภรณ์ หรั่งนางรองนะคะ
ค่ะ พี่ขอถามความเป็นมาเลย ไร่นี้มายังไงเอ่ย
อ่า ไร่นี้ก็ ก็ย้ายมาจากต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็มาหาอะไรทำ
ค่ะ
ก็ ก็มาหาว่าเขาอะไรบ้างที่เขาไม่ทำกันเนี่ย แล้วก็ออกหาความรู้ โดยขึ้นไปหาความรู้จากสถาบันวิจัยเกษตรที่สูง โครงการหลวง มหาชนเนาะ ที่แม่เหียะ ก็ไปเสิร์ชดูพืชหลายตัว ก็มีตัวเนี้ยที่น่าสนใจก็คือองุ่นนี่แหละ
อืม
ที่เราสามารถที่จะ อ่า กำหนดอะไรหลายๆอย่างได้ กำหนดการผลิต อาจจะให้ออกหน้าไหนอะไรยังไงเนี่ยได้ กำหนดราคาเองได้ อ่า หลายๆอย่าง มันก็ มันโอเคด้วยแหละ แล้วเราก็ชอบ ชอบที่จะทานด้วย ก็
ชอบที่จะทานแต่แต่วันนี้ไร่องุ่นของน้องคอนไม่ใช่ธรรมดาคุณผู้ชม
ค่ะชอบทาน
เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นของดีจอมทองต้องเรียกอย่างนั้นเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนที่เดินทางมาแล้วที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวซื้อกินด้วยหยิบกินด้วยแล้วก็เช็คอิน ตรงนี้เราทำไมเราถึงมาจุดนี้ได้คะ
อ่า ก็มันก็มาเริ่ม เริ่มจาก อ่า ความ ความคิดของเราด้วยเนาะ เราต้องการที่จะทำองุ่นที่มันปลอดภัย
อืม
อ่า เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะรู้กันว่าองุ่นอ่ะ อ่า มีการใช้เคมีค่อนข้างเยอะ
อืมเยอะใช่
อ่า แล้วเราก็เอามาลองทำดู แต่เราก็มีการจัดการที่ดี คือทำอยู่ในเฮาส์เนาะ
อืม
ป้องกันหลังคา ก็ป้องกันโรค
ค่ะ อืม
อ่า มันก็ใส่มุ้ง
ค่ะ
ก็ป้องกันการใช้เคมีลดลงได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ปลอดภัย เราเป็นคนทำเอง เพราะงั้นเราต้องปลอดภัยก่อน
อืม
อ่า คนกินก็ปลอดภัย มันก็สบายใจเนาะ เราก็มาทำตรงนี้ มันก็ปากต่อปาก เขาก็มาทานที่นี่ แล้วเราทำองุ่นได้รสชาติที่หวาน เพราะเราจะตั้งความหวานของเขาไว้ที่ ยี่สิบบิก
ยี่สิบอืม
ตามมาตรฐานของตลาดองุ่น
คือมาถ้าเกิดมาไร่น้องพรแล้วต้องหวานแน่นอนหวานกรอบอร่อย
ค่ะ ถ้าไม่หวานไม่ตัด
ราคาต่อกิโล
ราคาต่อกิโลกรัมก็อยู่ที่ ร้อยบาทถึง ห้าร้อยบาท
ห้าโอ้มันแล้วแต่สายพันธุ์เนาะ
แล้วแต่สายพันธุ์
และสายพันธุ์ไหนที่ที่ที่คนส่วนใหญ่นิยมมามาแล้วแล้วซื้อกลับไป
อ่า คนก็จะนิยมทานทุกสายพันธุ์ แต่ที่มาใหม่ก็คือเป็นองุ่นชายมัสแคตของญี่ปุ่น
อืม
ตอนเนี้ยก็เราก็ อ่า เริ่มเปิด ขายอยู่ที่ห้าร้อยบาทต่อกิโลกรัม
อืมที่ที่ที่ถ้าที่ที่ญี่ปุ่นเขาเป็นพันเลยเนาะ
ค่ะเป็นพันเลย
โอ้โห
เป็นพวงละ
นี่คือผู้หญิงคนไทยนะคะเป็นคนเกิดนครพนมแต่มารุ่งเรืองที่เชียงใหม่ด้วยใจรักเนาะ
ค่ะ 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 เพราะชอบ อ่า เรา เราชอบบรรยากาศที่เชียงใหม่ แล้วก็พืชที่เรามาปลูก เรา เราชอบด้วย มันก็
ถามจริงๆองุ่นนี่ดูแลยากไหมในฐานะเจ้าของไร่
ยากพอสมควรค่ะ คือมันมีความละเอียดอ่อน มีความอ่อนไหว อ่า อย่างช่วงที่เรากำลังทำดอกหรือติดลูกเนี่ย
อืม
มันเป็นช่วงที่อ่อนไหวต้องดูแลละเอียด คือเป็นองุ่นที่
ต้องดูแลเหมือนลูก
องุ่นนะคะ เป็นอะไรที่ฝึกวินัยเราได้ดีมาก
อ
คือืถึงเวลาคุณต้องทำถ้าคุณไม่ทำ
ม อืม
คุณก็พลาดไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ของไร่ของไร่น้องพอนี่จะต้องมาคุณผู้ชมที่ดูรายการ Change into Magazine ถ้าเขาจะมาอีกทีก็คือต้องมาปลายปีถึงจะมีผลผลิต
ค่ะ อ่า ปีนี้ ปีนี้ไปนะ ก็คือจะปรับ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราทำออกมาแล้วอ่ะ มันมีความเสียหายมีความเสี่ยงเสียหายสูง
อืม
อ่า เราก็เลยปรับ ปีนี้ลองปรับมาให้ออกปลายปี ก็คือปลายฝนต้นหนาวไล่ไปเลยค่ะ
ปลาย
จนกระทั่งสงกรานต์
อืม คล้ายๆกับทำนาแล้วเนาะปีละครั้ง
ก็จะลองดู ปีนี้จะลองดูเพราะว่าวางขอบไว้แล้วค่ะ
อ๋อแต่ ส่วนใหญ่ตลาดที่ที่เราเราขายองุ่นของเรานี้เราส่งที่ไหนอะคะ
ก็จะมีร้านในเชียงใหม่ คือร้านเกษตร อ่า หมอกของมหาลัยเชียงใหม่มช
อืมเขามารับเองด้วย
อ่า ก็คืออันนี้จะวางประจำเลยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ อ่า จะมีขายออนไลน์
อืม
อ่า แล้วก็มี walk in เข้ามา
อืม
อ่า แล้วขายออนไลน์ก็จะมีน้องๆในทีมที่แบบว่าเขา เขาว่างงาน เขาก็